วันนี้เราเรามาที่ไหนครับ
ที่ต่างจังหวัด
เออเรามาที่ต่างจังหวัดแล้วนี้เรามาไหว้หลวงพ่อ หลวงพ่อจงกับหลวงพ่อแมนที่วัดหน้าต่างนอกนะครับอ้าว เดี๋ยววันนี้เรามากับคุณยายด้วยเรามากับคุณแม่ด้วย
ก็ตัวไทยหน่อยได้ไหม
ไหน อ่ะเดี๋ยวเราก็เดินทางเข้าไปข้างในนะครับ นี่ต้นพุทธนี่เราพาเพื่อนๆมาไหว้พระนะ
อยากได้พระล่ะพ่อ
อ่าต้นต้นพุทธบอกว่าอยากได้พระ พริกหวาน
อยากได้พระกลับบ้าน
นี่วันนี้เราก็พา ครอบครัวมาไหว้พระกันนะคะ
อยากได้พระกลับบ้าน
อยากได้พระกลับบ้านด้วยใช่ไหมครับอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวถามเพื่อนๆนี่วันนี้ใครหยุดบ้างพุทธครับ
ยายเนตร
ต้นพุทธ
ยายเนตร
เฮ้ยต้นพริกเข็นคุณยายไปแล้วเนี่ย
ฮะตัวอะไรผีเสื้อเหรอ
ฮะ วันวันนี้ดูต้นพริกดิโอ้ดูต้นพริกเก่งมากเลย
บัตเตอร์ไฟ
นี่ วันนี้พุทธก็ใส่ พุทธใส่ชุดอะไร
ไทย
นี่ใส่ชุดไทยพริก พริกใส่ชุดอะไรนะ
ใส่ชุดไทย
พริกก็ใส่ชุดไทยเหมือนกุมารเลย
วันเพ็ญเมื่อเดือนสิบสอง
เฮ้ย
น้ำกลอง
เฮ้ย เฮ้ย
เต็มกะลิ่ง
เฮ้ย
เราชนะชายหญิง
อันนี้วันปีใหม่นะไม่ใช่วันลอยกระทง
เรานุกจริงจริง เจ้าเพื่อนเพื่อน
เออปิ้วปิ้วโอเค
วันลอยกระทง
เดี๋ยววันนี้เราก็มาไหว้
ชาหนุกจริงจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทง
อ่ะพุทธมาดอกไม้ไหว้พระเร็ว
ไหนเนี่ย
เดี๋ยวรอก่อน
ดอกไม้
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวทีละคนนะเอาดอกไม้ไหว้พระกัน
ได้พระ อยากได้พระที่นี่หมดเลยกลับบ้านไป
อยากได้พระที่นี่กลับบ้านเหรอสวดมนต์ยังไงอ่ะ
นี่
พุทธไปไหนเฮ้ยท่านพุทธตีระฆังนะครับเพื่อนๆนี่เขาบอกว่าใครที่อยากดังเนี่ยขอให้ตีระฆังใช่ไหม
อะ
ใครใครใครบอกว่าใครอยากดังต้องตีระฆังแรงๆ เฮ้ย นี่ต้นพริกตีระฆังนี่ พอแล้วพอแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันครับต้นพริก อ่ะเดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน เอ้า นี่ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน นี่เรามาดูเรือเฮ้ยตรงนี้มีเรือด้วยต้นพริก ต้นนี้มีเรือด้วย โอ้โห
อยากขึ้นเรือ
นี่เป็นเจ้าแม่ตะเคียนเราต้องขอเจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะ
อยากขึ้นเรือ
พริกเข้าไป ขอให้อะไรนะพุทธเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่ออัดคลิปตรงนี้ก่อน
วัดหน้าต่างนอกกันในวันนี้
นี่ขอให้อะไรนะครับ
ตั้งดวงฤดีไว้ให้มั่น
พริกนี่ขออะไรเนี่ยเร็ว
แห่งดีที่ผูก
นี่
จิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้ว
เอ้า
ไม่อยู่แล้วจ้า ไม่อยู่ใจแล้วนั่งนั่ง
เอ้า เอ้าเจออะไรอ่ะ
แต่ครั้งไหน ขอให้เขานั้นได้มี
เฮ้ย เราเจอหมาอยู่ข้างล่าง
แม้นโพชัยหรืออายุ
ไม่อยู่แล้วจ้าหมา
แล้วใจเราจะสบายคลายเร่าร้อน
ไม่อยู่แล้วเหรอเดี๋ยวเราไปหากันก่อน
เพราะจิตอ่อนความเชื่อแจ่มใส
เรานี่เรามีปลาด้วยไม่เราต้องไปไหว้พระกับคุณแม่ก่อนมานี่เลย พริก
ที่ไหน
พริกเรามาไหว้พระกับคุณ
ทุกคนถ้าเราไปซื้ออาหารตรงนั้นน่ะข้างหน้าวัดเนี้ย
เหรอ
เราให้อาหาร
ฮะ
สัมปันโน
แล้วต้นพริกเจออะไรอ่ะ
อยากให้อาหารปลาตอนนี้เลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเราต้องไปไหว้พระก่อน
พ่อ ใหม่
เราเจอหมาด้วย
เจอหมาอีกกระหนึ่งด้วย
หมานอนอยู่
ถ้าตกลงไปปลากินตาย
อะไรนะอะไรนะพุทธ
ขอตกไป
จริงเหรอ เฮ้ยเราถ้าใครตกลงไปเดี๋ยวก็ปลาเดี๋ยวก็จะปลากินเลยเนี่ย
มีตัวแดงแค่
เฮ้ยปลาตัวใหญ่มากมีปลาดุกด้วยเฮ้ยมีปลาสีขาวด้วย
ด้วย
เขาบอกว่าที่ไหนมีปลาสีขาวที่นั่นจะมีพญานาคนะ
พ่อมีมีตัวแค่ด้วย
จริง มีจระเข้ด้วยเหรอไหนอะจระเข้ เฮ้ยอ่ะตอนนี้เราก็
พ่อมีจะนั่นไงมีเต่า
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปไหว้พระกับคุณแม่กับคุณยายก่อนเร็วไปเย้
พญานาคชมชม
มาคุณมาเร็ว มาเร็วครับ
ไม่อยู่แล้วจ้า
พลิกเรา เฮ้ยไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้ว
ไม่อยู่แล้วจ้าหมา
ตรา
ไปแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน
วิสัย
ไม่อยู่แล้วจ้าพญานาค
ยึดพระคุณ
เอาไม่อยู่แล้วจ้าเพื่อนนะ
ไม่อยู่แล้วจ้าชมพญานาค
ขอปวงภัยหมู่มารอย่าลานรอน
โอ้
เขา
ด้วยกุศลผล
โห โอ้ พลิกมาตีระฆังกันดังมากดูพี่เขาดิ
ก่อนสำแดงหลักธรรมคำสั่งสอน
เฮ้ยมีหมาด้วย
ขององค์สมเด็จจอมมุนีชินวร
เฮ้ยมีหมาด้วยเนี่ย นี่
กราบขอพร
อ่ะ
อยากให้
เดี๋ยวพาคุณ อ้าวเพื่อนๆ
พ่อหนู ทุกคนที่อยากทำ
เฮ้ยเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาสื่อที่เราได้อาหารปลากันโอ้โห
ทุกคนที่อยาก
ของพริกใหญ่ไหมใหญ่เราได้
พ่อหนูอยากจะ
อะไรนะคะ
พ่ออยากทำ
อ๋อพี่อยากทำกระทงเหรอตอนนี้เราได้ได้เวลาไปให้อาหารปลาแล้วปลาน่าจะจะหิวข้าวแล้วใช่ไหม โอเคเราเดินไปไปทีละคนเลยตอนนี้เราบอกเพื่อนๆด้วยตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับเพื่อนๆ เราอยู่ที่วัดหน้าต่างนอกนี่เราที่เนี่ยก็จะมีพระเยอะมากเลย
มาที่นี่ไอแพดคุดแต่ไม่ค่อยมีอินเทอร์เน็ต
เราที่นี่ของของพุทธก็ไม่มีอินเทอร์เน็ต
ทุกคนค่ะวันนี้อาหารปลามีใหญ่สี
โอ้อาหารปลามีหลายสีเลยเหรอ โอเคเราเดินไปเร็วๆค่ะ นี่เดี๋ยวบอกคุณแม่นะว่า เดี๋ยวเราเดินทางไปที่บ่อปลาก่อน เฮ้ยระวังครับพุทธ ตอนนี้กุมารทองก็วิ่งไป เร็วมากเลย เฮ้ยเพื่อนๆตัวต้นพุทธกระโดดขาเดียวเหรอเฮ้ยสุดยอดเลยนะเนี่ย อ่ะ เฮ้ยเราเจอสิงโต เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่ามันเป็นอะไรเนี่ย
ซูมหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ศาลานะครับ นี่ศาลาตรงนี้ไง อ่ะ
จะตกน้ำ
อะไรนะพุทธจะตรง
ตรงตรงนั้นวิว
ตรงไหน
ตรงนั้นวิวน่ะ
อ๋อวิวสวยเหรอรู้จักวิวด้วย <laughs> อยากให้เพื่อนๆ
บ้าน บ้านเราก็มีศาลาแต่ว่าศาลาพัง
บ้านเราก็มีศาลาเหรอศาลาเราพังเหรอ ไม่ใช่ ระวังนะระวังตกน้ำนะครับ
โอ้จะเดินไป
เดี๋ยวเราก็ถึงเวลาให้อาหารปลากัน <laughs> ไหนอะ เฮ้ยต่อยอาหารปลาเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปใกล้ๆเร็วเร็วเดินไปใกล้ๆเร็วบอกเพื่อน
แม่
หรือว่าจะให้ตรงคุณแม่
ตรงนี้ก็ได้ทุกคน
ให้ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมทุกคนครับโอเค เอา ให้เลยป่ะ
ระวังตกน้ำนะ
ระวังตรง
นี่มัน
เฮ้ยมีปลาด้วยเดี๋ยวเราต้องมาแกะก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาแกะก่อน เดี๋ยวพ่อแกะให้นะเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแกะให้นะพริกเรา
ไม่มีใครแต่งให้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแกะให้แป๊บหนึ่ง
ผมพูดไม่พอผมต้องตบปาก
ใช่ ไม่มีใครแกะให้
ผมพูดไม่พอผมต้องบอก
คำคำอะไรใครอะไรบ้างที่ห้ามพูดนะ
ตบปาก กู
กูใช่ไหม
มึง
มึงแล้วอะไรอีก
แล้วก็แล้วก็เอ๋ยบ้า
ไอ้บ้าใช่ไหม
หมวยหมวยหมวย
ไม่ ไม่เขาห้ามพูดตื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 ดก่อนเขาห้ามพูด
ตืดตืด
อ่ะอันนี้ของใคร
หนู
อันนี้ของพริก
ขอกระโดดลงน้ำนะ
เฮ้ยพุทธระวัง
กระโดดแล้วกระโดด
ระวังระวัง
กลายเป็นนางเงือกจบ
เดี๋ยวเสียงดังครับเดี๋ยวพี่ๆเขานั่งอยู่ เดี๋ยวพ่อแกะก่อน แกะก่อน
ปลา
พ่อก็ถือกล้องไปด้วยนะ
ขอหยิบปลาขึ้นมา
อ้าว อาพุทธได้แล้ว พ่อทำให้ก็ต้องขอบคุณด้วยครับ อ้าว
คนกินได้นะจริงๆแล้วอะ
อาต้นพุทธกินได้ไหม เฮ้ย กินได้
ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เราให้ปลาเฮ้ย
ได้กินได้คนน่ะเคยเห็นเขากินอยู่
จริงเหรอ เขาไม่ให้กิน
เคยเห็นเขากินน่ะเฉยๆทุกเคยเห็นเขากินน่ะ
เออ แต่กินอันนั้นมันเป็นขนมใหญ่ครับผม นั่นเป็นขนมใหญ่โอเค
อันนี้ขนมเล็ก
อ่ะเดี๋ยวเราให้ปลากินก่อนโอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยมีปลาดุกตัวใหญ่มากเลย
เอ้ย ติดมือ
ติดมือเหรอ เฮ้ยมีปลาดุกใหญ่มากเลยเพื่อนๆระวังระวังพริกระวังครับ
ลอง
นี่ ระวังนะระวังนะโอ้ย <laughs> พริกโยนไม่ไปไปอยู่ข้างหลัง <laughs> เฮ้ยต้นพุทธเยอะมากเลยมันมีกี่สีนะเนี่ยมีกี่สีนะ
เลมโบ
มีสีมีสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวด้วย
เฮ้ย ปลามันงับไปแบบไม่กินค่อยๆอ่ะ
เหรอ โอ้โห
อะ ก้อนหิน พ่อหนู ทำไมอ่ะพ่อพ่อเดินอยู่
ไหนพริกให้ทีละอันใช่ไหมเดี๋ยวดูพริกดูพุทธดิพุทธเนี่ยให้เยอะมากเลย
เทละสอง
กี่อันนะสองอันเอาโยนดิอุ้ย เฮ้ย นี่
เออให้เยอะที่สุด
เฮ้ยโหพริกได้ที่สีเหลืองเยอะที่สุดเลย แล้วพุทธล่ะ
ทุกคนครับ พุทธโยนไก่
ไหนโยนอุ้ย โยนไกล
สีส้มไก่
เฮ้ย เฮ้ยเริ่มมันมันมาเริ่มมาเยอะแล้วเนี่ย โอ้มาเริ่มเยอะแล้วเนี่ยปลาเริ่มเยอะแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวทุกคนดูต้นพุทธต้นพุทธต้นพริกดูให้อาหารปลาไปด้วยนะครับ
เห็นปลาสีขาวที่นี่มีพญานาค
เขาบอกโบราณเขาบอกว่า
นี่ไง
ถ้าที่ไหนมีปลาสีขาวจากนั้นจะเป็นแบบ มีพญานาค
นี่ไงเห็นแล้ว
จริงเหรอเห็นแล้วเหรอเฮ้ยนี่มาแล้วนี่ไง
ว่ายน้ำปลาสีขาว
นี่ไง ปลาสีขาว
นั่นไง
มาแล้วมาแล้ว
ไปพ่อ
พริกระวังนะคะพริก
ให้เอง
จริงให้
ดูมือวุฒิ
โอ้โห โอ้ให้ทีละเฮ้ยเฮ้ยระวังมาแล้วนะ
ที่นี่มีพญานาค
จริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงปลาสีขาว
มีพญานาค ไหนปลาสีขาว โอ้โห
พ่อพ่อเดิน
ไหนพ่อให้พ่อพ่อถ่ายให้แล้วค่ะ เอาเราให้เห็นเห็นพุทธด้วย ไหนเดี๋ยวพ่อโยนบ้างโอ้โหโอ้โหดูดิ โอ้โหปลาตัวใหญ่มากเลย เอ้ยนี่ละเฮ้ย เฮ้ย เขาเปียกหมดเลย พุทธเปียกหมดเลย อ๋อเราไปบ่อที่สองดีกว่า เราโดนปลาสาดน้ำ เราโดนปลาสาดน้ำเป็นยังไงบ้างครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเช็ดเลนกล้องก่อน เราเป็นยังไงบ้างโดนปลา
อยากลงน้ำอ่ะ
อ่ะเราไปอีกบ่อหนึ่งดีกว่า เราไปต่อกันดีกว่าเราโดนปลาสาดน้ำ
บ้าอึด บ้าโกดีนะไม่เปียก
เอาพริกไม่เปียกเลยเหรอโอเค
แต่หนูเปียก
พริกเปียก เขาบอกว่าปลามันโกรธเพราะว่าเขาบอกว่าไงนะ เด็กเสียงดังเกินไปหรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ
พ่อมันอึด
อ่ะเราไปต่อ
พ่อไม่เชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้
เราไปต่ออีก อีกบ่อหนึ่งแล้วกันนี่ก็คือเพื่อนๆครับที่นี่ก็จะมี รูปหล่อองค์ใหญ่มากชื่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเพื่อนๆ
ทุกคนคะถ้าเราไปที่มีรั้วเนี่ยคือ
โอ้
เราไม่เปียกทุกคนครับทุกคนถ้าเราไปตรงนี้มีรั้วเราไม่เปียก
ครับ เราไม่เปียกใช่ไหม
เพราะว่ามันสูง
ใช่ไหมเพก
ถ้าเราไปศาลาเนี่ยมัน เราจะเปียกเพราะว่า มันเปียก
มันเตี้ยไปเฮ้ยตรงนี้ใหญ่มากเลยนะเนี่ยพื้นที่กว้าง
นี่ไง
เฮ้ยเพื่อนๆระวังระวัง ระวังระวัง
นี่เพื่อน ทุ่งนาทุ่งนา
ตรงนี้ทุ่งนาโอ้โห เฮ้ยมีปลาโลมาด้วยเหรอ พุทธระวังพุทธพุทธระวังครับ พุทธระวังพุทธพุทธอยู่ข้างหน้า อ่ะเราโยนตรงนั้นครับเราโยนตรงนั้นครับ
มะพร้าว
อ่ะเราโยนทีละ ทีละสองสามชิ้นนะ อ่ะให้ยายบ้างดิ นี่ พริกระวังครับพริก นี่
ไปไปเยอะ
ให้ไปเยอะ โหใหญ่มากเลย
พ่อพ่อ
ครับเฮ้ยดูดูพริกโยนนี่โอ้โห พริกโยน พริกระวังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนอีกแล้ว เป็นไงล่ะพริก พริกมาหาพ่อเร็วพริกมาหาพ่อ ตกใจเลย พริกตกใจเลยโดนป้า หนู เข็ดแล้วใช่ไหม นี่ พริกพุทธตรงเนี้ยถ้าเราให้อาหารปลาเสร็จแล้วเรามีที่ล้างมือด้วยนะครับ
ไหน
นี่ไงตรงนี้ไง เราต้องบอกเพื่อนๆว่าล้างมือได้นะครับเพื่อนๆว่ามันสกปรกครับ
เหมือนของบ้านเราเลยเหรอ
เออ
แต่ที่ล้างมือเป็นไม้
ที่ล้างมือเป็นไม้มันเป็นธรรมชาติไงตรงนี้เห็นไหมมันเป็นทุ่งนาสวยไหม
แต่แต่ที่ปล่อยน้ำออกไปอ่ะมันเป็นเหล็ก
รอ
พริกระวังตก
เหล็กขึ้นสนิม
เหล็กขึ้นเสนียมเหรอ
ใช่อันนั้นที่นี่ที่นี่ปล่อยมาเป็นปีแล้ว
รอ นี่เป็นปลาปลาสวายนะครับ โห อาโยนมาโยนดีๆนะอย่าให้ปลามันโกรธอีกนะ
ฟาดน้ำแล้วเราจะเปียก
เอาหางฟาดน้ำแล้วก็เราก็จะเปียกใช่ไหม
ทุกคนเด้อ
ทุกคนดูนี่อ่ะ
ทุกคน
ทุกคนดูนี่โอ้โห เยอะมากเลย
ทุกคนครับ
แต่เขาบอกว่า
ทุกคนเด้อ
ทุกคนดูนะไหนดูทำให้เพื่อนๆดูหน่อย เฮ้ย
บ่อใหญ่ขนาดนี้อาจจะมีจระเข้หรือปลาฉลามด้วยนะครับ
จริงเหรอ
ปลาฉลามมาอยู่ในทะเล
มันจะมีจริงเหรอ มันมาจากไหนอะจระเข้อะ
มันมาจาก
พริกระวังด้วยครับ จระเข้มาจากไหนล่ะ
จากทะเล
เอ้ย จระเข้มาจากทะเลเดี๋ยวเราให้ไปเรื่อยๆนะเฮ้ยคุณยายให้แล้วเห็นไหมเนี่ย โอ้โห
อาวุธของปากของจระเข้มันเป็นอาวุธ
อ๋อจระเข้มันมีปากเป็นอาวุธใช่ไหม โอเคเราไปใส่ตรงนู้นบ้างดีกว่า พุทธเนี่ยเนี่ยเรามาใส่ตรงนี้บ้างดีกว่า นี่นี่นี่
ทุกคน
อะไรนะครับ
ทุกคนเดี๋ยวไม่เผื่อหมด
อ๋อกำลังจะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าให้ให้ปลากินดิ
ตรงนี้ปลาเน่าฮะ
เนี่ยให้ตรงนี้อ่ะลูก
ให้ตรงนี้บ้างเร็วเดี๋ยวปลามันโกรธนะให้ทีละ ให้ทีละชิ้นสองชิ้น เฮ้ยมีปลาตะเพียนด้วยตรงนี้
คนตรงนี้ไม่มีสะพาน
อ๋อมีสะพานไว้ด้วยครับสะพานหรือเปล่า โหบรรยากาศเป็นไงบ้างสวยไหมดีไหม
เขาจะทำสะพานไป
ตรงไหนนะ โอเค อ๋อจะทำสะพานไปตรงนู้นเหรอใช่หรือเปล่า พุทธกับต้นพิษอยู่นู่นต้นพุทธ พุทธ เทค นี่ต้นพุทธกับต้นพริกอยู่ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้เปียกเต็มๆแล้วเพราะว่าอะไร เพราะว่าโดนโดนปลาโกดใช่ไหมปลาโกดแล้วก็สะบัดน้ำโอ้โหต้นพุทธกับต้นพริกกำลังโยน เอ้ยกำลังโยนอาหารให้ปลานะครับ นี่ทุกคนบรรยากาศดีไหม นี่ นะครับสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปหา ต้นพุทธกับต้นพริกมาแล้วต้นพุทธ อ่ะจะหมดแล้วเรา จะหมดยังครับ จะหมดแล้วโอ้โห ระวังตกนะ นี่หมดแล้ว
ทุกคน
เฮ้ยต้นพริกก็หมดแล้วเหรออ่ะเสร็จแล้วเราก็มาทำขยะ อ่ะเรามาทิ้งถังขยะ
ตอนนี้เปียกเต็มเต็ม
เปียกเต็มๆแล้วเหรอ เสร็จแล้วเราทิ้งขยะเสร็จแล้วเราก็ล้างมือด้วย นี่ เราเปิดล้างมือด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อทำให้ดู ไม่ได้ไม่ใช่พุทธอย่างนี้ อ่านี่แล้วพ่อทำให้ตรงนี้นะอ่าเราก็ล้างมือด้วยนะครับทุกคน มีเหรียญด้วยเหรอมาจากไหน ไม้ของพี่คนอื่นเราอย่าเราอย่าเก็บไว้อ่ะ ล้างมือนะครับ
ไม่ทำให้เขามันบอกล้างมือได้อะ
อ่ะ อ่ะพุทธพริกล้างมือให้สะอาดสะอาดค่ะ นี่พริกล้างมืออ่ะพุทธล้างมือให้สะอาดสะอาดครับ
พุทธนั่งตรงนี้
เออพุทธนั่งตรงนี้เหรอโอ้สบายจังเลย เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้ พุทธเป็นไงบ้างครับ
ถ้าเราลงบ่อปลานี้ปลาเยอะ มีแต่กระดูกแน่นอน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะพุทธ
ไปว่า
อะไรนะ
เนี่ยให้อาหาร
ให้อาหารปลาอีกเหรอเดี๋ยวปลามันอิ่มแล้วเพราะว่าอะไร ถ้าปลาอิ่มแล้วเดี๋ยวปลามันจะโกรธแล้วก็จะสาดน้ำให้เราด้วยนะ
แล้วก็จะเตะหน้าเราถีบหน้าเราตาย
<laughs> คิดไม่ได้นะ
ขอกินหน่อยได้ไหม
เฮ้ยมันเป็นใบไม้เรากินไม่ได้นะ มันเป็นยาหรือเปล่า หนูคุณยายไปแล้วเอ้ยไม่ไม่ไม่โอเค
โก ว่าให้ให้เท้าเลย
เท้าเหรอ โอเคเราไปต่อกันไหม
ขอให้รองเท้าโยนรองเท้า
เดี๋ยวรองเท้าปลาติดคอนะ
ขอให้อะไรรองเท้าแล้วก็เอ๊ก็ เออ
ไม่ได้ไม่ได้
เราจะปาปูด
<laughs> โอเคปะเราไปต่อกัน อ่าเราไปต่อกันพลิกพลิก พลิก อ่าเดี๋ยวพ่อทำให้เดี๋ยวพ่อทำให้ อ่าพุทธไปเร็ว อ่าไปต่อกัน เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อแม้นกัน เพราะว่า
ว่าลอยกระทงเป็นสิ่งที่ดี
ลอยกระทงเป็นสิ่งที่ดีเหรอตอนนี้เราก็เดินทางไป
เพราะว่าต้อง ขอโทษ แม่คงคา
อะไร พระแม่คงคาครับ
แม่คงคา
เออถ้าเราลอยกระทงเราจะขอโทษเจ้าแม่คงคาเจ้าแม่
การหนึ่งน้ำ
เพราะว่าเพราะว่าอะไร
อาบน้ำ
เวลาที่เราอาบน้ำแล้วก็ฉี่ใส่น้ำใช่ไหมเราต้องขอโทษด้วยใช่ไหม
ดื่มน้ำด้วย
เออเราดื่มน้ำเราก็ต้องขอบคุณแม่คงคานะพระแม่คงคานะครับ
และไอติม
เรากินไอติมไม่ได้เพราะว่าอะไรครับพุทธ อ่าเรายังไม่สบายเรากินไอติมไม่ได้ อันนี้ไอติม <laughs> เราไม่สบายโอเคปะ วันนี้เรากินไอติมยังไม่ได้นะคะเพราะว่าเพราะว่าอะไร
ไม่สบาย
เพราะว่าเราไม่สบายอยู่
ก็ดูขาเดียวโชว์
อ่ะไป ให้พีคไม่ได้ครับไป
กระโดดขาเดียว
กระโดดขาเดียวเหรอ เฮ้ยระวังระวังสิ ตอนนี้เรากำลังเดินไปไหว้ หลวงพ่อแม้นนะครับลูกทุกคนระวังหมาด้วยนะ
หลวงพ่อหมา
ไม่ใช่
แม่หลวงพ่อ
เดี๋ยวหมาโกรธเดี๋ยวหมา
พ่อพ่อกลวยหมา
ไม่ใช่ เราห้ามพูดอย่างนี้เราออกอากาศไม่ได้อีกแล้วพีค เห็นไหม อ่ะ ไป เราไปต่อกันนี่ก็คือ
ขอพร
มณฑปหุ่น
อำนวยชัย
ขี้ผึ้งหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับนี่
เฮ้ยแล้วใครต้องยืนตรงนี้
เราไปต่อกัน เฮ้ยต้นพุทธตีละครั้งอีกแล้ว
ท่านผู้มีเกียรติท่านสาธุ
เขาบอกว่าใครที่ตีระฆังเยอะๆจะเป็นคนที่ดังมากนะ
นอกในเวลา
ดังมากจริงๆอ่ะพุทธพลิกตีดิ
น้องเดินทางมาถึงแล้วขอเรียนเชิญด้วยความเคารพ
พลิกตี
ก่อนที่บรรดาพ่อแม่
ใช่ต้องตีบอก
ได้รับจาก
เดี๋ยวพ่อจะตีแล้วพ่อจะได้ดัง
ขอพรจากพระ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็มาบูชาดอกไม้
อ่ะเดี๋ยวเราไปตีตรงนู้นกัน
มาลาบุภามาลัย
เดี๋ยวพ่อตีตรงนี้ก็ได้ครับ อาพุทธเดี๋ยวพ่อตีบ้าง โอ้เพื่อนนี่ตีละครั้งแรงเลย อ่ะไป อ่ะเดี๋ยวพ่อตีพ่อตีแล้วไง โอเคเราเดินทางไปต่อ โอ้โหพี่ก็ตีใหญ่เลยนะเนี่ย
ตอนพริกตีหนูตบ
<laughs> โอ้ พอแล้วครับพี่พอแล้ว ดูพริกตีดิ เจ็บไหมอ่ะ
เจ็บ
เจ็บโอเคป่ะ
ไปละกัน
เดี๋ยวเรากลับคุณยกยกมือกลับ
อะไรผมหัวเปียก ทุกคน มานี่มา หัวเปียก หัวเปียกไง ทุกคนหัวเปียก
คลิปนี้ร่ำลากันเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนครับ